สวัสดีค่ะลุคนี้นะคะเป็นลุคที่แอนทองประสมกำลังนั่งอยู่ในอ้อมกอดของพี่เคนเลยนะคะก็น้องคนที่ขอมาคงเอ๊ะหวังอะไรอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ก็พิมก็ลองเอามาแต่งดูนะคะแต่เนื่องจากว่าใน แบบที่ให้มาเนี่ยค่ะมันมองไม่เห็นชัดเจนมากนักนะคะว่าเขาแต่งอายเอ่ออายแชโดว์สีไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นพิมก็เลยแต่งให้มันดูออกมาเป็นธรรมชาติเพราะว่าในรูปเนี่ยมันเหมือนเสมือนไม่มีสีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่กระพริบตาเนี่ยใครจะรู้ว่าจะมีสีก็ได้พิมก็เลยจัดสีเขียวไล่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็แก้มปากเป็นสีออกโทนกุหลาบนะคะถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงใช้อะไรบ้างไงนะคะติดตามชมกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาลงรองพื้นกันก่อนเลยวันนี้พิมใช้แบบในมูสอีกแล้วนะคะโปรดสังเกตสภาพผิวหน้าพิมตอนนี้ทั้งเป็นสิวจากความเครียดแล้วก็หน้าคล้ำนะคะเพราะว่าไปโดนแดดมาตอนก่อก่ออิฐที่บ้านนะคะ อืมก็ค่อยๆลงรองพื้นนะคะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแล้วก็พยายามปรับให้สภาพสีผิวเรานะคะมีสีที่เรียบเนียนเท่ากันทั้งใบหน้านะคะรอบ ดวงตานะคะบนเปลือกตาด้วยรวมไปถึงจุดที่สำคัญอย่างเช่นตรงช่วงปีกปีกจมูกตรงนี้แล้วก็ริมฝีปากนะคะเนื่องจากวันนี้จุดรอยสิวชัดมากนะคะพิมก็จะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยปิด มีคนถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องการปิดกระปิดฝ้าอะไรพวกนี้ก็คือถ้าตามทฤษฎีสีแล้วเนี่ยนะคะคือกระฝ้าเนี่ย มันมีปานปานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกระฝ้าปานพวกนี้คือเป็นสีดำสีออกโทนดำน้ำตาลหรือสีออกโทนแดงถ้าเกิดว่ามันเป็นสีออกโทนแดงเราก็ให้ใช้เอ่อเบสค่ะที่เป็นสีออกโทนเหลืองเพื่อไปเบรกสีแดงนะคะให้สีมันจืดลงหรือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นออกโทนดำหรือน้ำตาลเนี่ยให้ใช้เบสที่มี undertone สีแดงนะคะมันก็จะช่วยกลบสีนั้นได้เสร็จแล้วเนี่ยค่อยเอารองพื้นลงทับก็คือให้ลงไปก่อนถ้าเกิดเป็นบริเวณปื้ดๆใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล็กๆก็คือสามารถจะลงรองพื้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยเอาคอนซีลเลอร์มากลบปิดเป็นจุดๆไปได้ค่ะสำหรับคิ้วแอนนะคะเป็นคิ้วที่แบบว่าตามรูปคิ้วเขาค่ะจริงๆแล้วว่าแทบจะทุกลุคถ้าเกิดว่าแต่งตามแบบดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือตามรูปแบบที่ให้มามันก็จะต้องแต่งตามรูปคิ้วของเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาแต่งเป็นหน้าตัวของเขาเอง <laughs> แต่พอเราเราแต่งให้คล้ายเขาเราก็ต้องแบบว่าปรับนิดหน่อยนะคะอย่างของคิ้วแอนเนี่ยเขาก็จะทรงไม่ต่างจากพี่แม่แต่คอเอ่อความความความคออะไรความแตกต่างก็คือว่า คิ้วเขาจะสั้นเขาเลยดูเด็กนี่เป็น key เลยนะคะพิมเคยพูดในวิดีโอก่อนๆนี้ไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งคิ้วเราให้มันดูสั้นกว่าปกตินิดนึงเนี่ยหน้าเราจะดูเด็กลงเพราะเราจะหน้าดูแบบชินจังมากขึ้นนะคะอ่ะเขียนคิ้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปแต่งตา
ตอนนี้พิมแต่งไกด์ตาข้างหนึ่งเสร็จไปค่ะพอแต่งเสร็จรู้สึก
อยู่ๆก็แบบชอบลุคนี้มากเลยคือว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าในรูปของแบบเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยค่ะว่าแอนเขาแต่งตาอะไรยังไงบ้างให้เห็นว่าเป็นลูกกระตาแล้วก็มีขอบสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมานั่งคิดเองว่าถ้าเป็นเราเราอยากจะแต่งยังไงเหรอถ้าเกิดว่าเราเป็นแอนในถูกถูก <laughs> พี่เคนกอดประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะพิมใช้ อายแชโดว์คู่นี้สองสีนี้นะคะ สีออกเขียวแล้วก็ออกสีเนื้อเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะคะ โดยที่ขั้นตอนแรกพิมใช้ glitter pencil แบบนี้นะคะ หัวเป็นเป็น glitter เป็นเนื้อครีมนะคะ ลงที่เปลือกตาก่อน หรือถ้าใครที่นิยมความประณีตจะเอาแปรงถูที่ตรงหัวนี่แล้วค่อยเอาแปรงมาลงที่เปลือกตา ก็ได้นะคะ ก็ลงไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะถ้าเกิดลงเยอะมากปุ๊บเนี่ยพอมันหนา อะไรที่เป็นเนื้อครีมพอมันหนาปุ๊บเนี่ย มันจะจับตัวเป็นก้อนเมื่อเวลาผ่านไประหว่างวัน มันก็จะทำให้เครื่องสำอางเละนั่นเองนะคะ เราต้องการแค่แบบประกายเห็นไหมจากข้างเนี้ย ขนาดเราเอาสีเขียวแล้วมันก็ยังส่งประกายออกมาข้างนอกนะคะ ขั้นตอนแรกคือพิมพ์จะใช้แปรงโดยที่วันนี้สองสีใช่ไหมคะ ด้านหนึ่งสีเขียว ด้านหนึ่งสีเนื้อแบบนี้จะได้ไม่ต้องล้างแปรงหลายอัน <laughs> นะคะ ก็ใช้ข้างที่เป็นสีเขียวก่อนเลยนะคะ กดลงไปในอายแชโดว์แล้วก็เนื่องจากว่าเราเอาเนื้อครีมเนี่ยลงไปก่อนพิมพ์ใช้วิธีการ ค่อยๆกดสีอายแชโดว์ลงไปแบบนี้ เพราะถ้าเกิดเราถูๆไปมาๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ ไอ้เจ้าเนื้อครีมมันก็จะกระเถิบตัวเลื่อนไปเลื่อนมาค่ะ ถ้าใครสังเกตนะ เวลาที่แบบว่าแต่งแต่งหน้าแบบนางเอกเนี่ยเขามักจะแต่งแบบตากลมนะคะ คือแต่งให้เป็นชั้นขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดตัวร้ายหรือแบบว่า มี character เปรี้ยวๆเนี่ยเขาจะแต่งเป็นแบบคัดเบ้าแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดูแบบว่า จัดจ้านไร้กาจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูแบบจัดจ้านดูแบบว่ามีมีรสชาติดูพิเศษดูเปรี้ยวปรี๊ดอะไรแบบนี้แล้วก็ cat eye หนักๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นนางเอกนี่ก็ต้องแต่งให้ดูหวานเอาไว้ก่อน โดยที่วิธีแต่งหวานเนี่ยคือแต่งโดยใช้แต่งแบบตากลมแบบนี้นะคะ จากนั้นพิมพลิกแปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ จุ่มลงในสีเนื้ออันนี้ แล้วก็มาลงตรงเบ้านิดนึง สร้างเบ้าตาสักหน่อย มันก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้นะคะ สีนี้ไม่ได้จะให้เห็นเยอะมากมายอยู่แล้ว นิดหน่อยพอ เท่านี้เองอายแชโดว์ก็เสร็จแล้วไวไหมคะ <laughs> ต่อไปนะคะใช้อายไลเนอร์อายไลเนอร์นี้เป็นอายไลเนอร์ที่พิมได้มาใหม่ เป็นของอะไรเนี่ย Cos Looks เข้าใจว่าเขามีเพจ แฟนเพจบน Facebook นะคะ อันนี้พิมไม่ได้ซื้อมาน้องแจ็คส่งมาให้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโอของแจ็คเมคอัพต้องไปดูด่วนนะ เพราะว่าเป็นวิดีโอมี production ที่น่ารักแล้วก็สนุกสนานตลอดเวลานะคะ ก็สร้างสรรค์มากค่ะ ถ้าเทียบกับวิดีโอของพิมนะคะ ลองไปดูนะคะ ก็เส้นเล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขียนเล็กจริงๆนะคะ ตรงหางวิงเล็กน้อย ตรงหัวตาเติมนิดนึงนะคะ อย่าให้มันแหว่ง อืม โอเคละ อย่าเพิ่งหลับตาเสียทีเดียวนะคะ ถึงมันจะเส้นบางเล็กกระจีดเดียวก็มีสิทธิ์ที่จะเลอะเทอะได้ เพราะว่าตาสองชั้นหลบในหรือตาสองตาชั้นเดียว พับๆเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันจะเลอะ ก็จากนั้นพิมจะใช้แปรงหัวเล็กลงมาอีกนะคะ จุ่มลงในอายแชโดว์สีดำปิดเลยนะคะ เพื่อที่จะเซต เจ้าอายไลเนอร์ตัวนี้ แล้วก็เติมไปพวก gap ต่างๆที่มันจะมี บางทีเราเขียนเนี่ยมันก็จะยังมีแบบโอ้ตรงนั้นเป็นรูเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็พิมจะใช้ แปรงอันนึงนะคะ หนีบหนีบตรงหนังตาค่ะแล้วยกขึ้นนิดนึง แล้วก็เอาเจ้าอายแชโดว์ฝุ่นสีดำเนี่ยค่ะ เข้าไปลงด้านในนิดนึงเห็นไหมคะ มันก็จะเข้มขึ้นทำให้ดูแบบว่าเหมือนกับตาเราคมขึ้นประมาณนั้น แล้วก็ใช้เจ้าสีดำและก็แปรงอันเดิมต่อเนี่ยนะคะ ลงที่ขอบตาล่าง ของตามในแบบเนี่ยคือ เขาดูมีกรอบตานะคะ แต่แบบว่าไม่ได้คมมาก เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช้อายไลเนอร์แต่จะใช้เป็นอายแชโดว์ฝุ่นแทน เห็นไหมประมาณนี้นะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วอายแชโดว์ดวงตาของเรา จากนั้นเดี๋ยวพิมจะ ดัดขนตาปัดขนตาบนนะคะ ขนตาล่างจะไม่ได้ปัดนะคะ แล้วก็จะติดขนตาปลอมโดยที่ขนตาปลอมเดี๋ยวโชว์ก่อนวันนี้ ขนตาปลอมอันนี้เนี่ยจะเป็นอันที่แบบว่าดูบางๆนะคะ เพราะว่าเขาดูนางเอกอะค่ะ ขนตาไม่ต้องแผ่จัดมากนะคะ เป็นแบบนี้ คือบางตั้งแต่ขอบไปจนถึง จนถึงปลายเลย แต่ว่าให้ดูแบบว่ามีเป็นขนขนทิ่มๆออกมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ สั้นที่สุดตรงช่วงหัวตายาวที่สุดตรงช่วง ขอบเอ่อหางตาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวพิมไปติดขนตาปลอมก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันค่ะว่าที่เหลือใบหน้าแต่งยังไงบ้างเสร็จแล้วนะคะทีนี้เวลาติดขนตาเสร็จในอย่างวันนี้เนี่ยตรงช่วงหัวตาพิมเนี่ยมันจะมีกาวที่มันแห้งแล้วมันเป็นสีขาวนะคะ
ติดขนตาเสร็จ
มันไม่ยอมใส เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็จะใช้เจ้าลิควิดอายไลเนอร์นี้นะคะ แต้มเข้าไปเพื่อเก็บรายละเอียดนิดนึง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะทางกล้อง แล้วก็เติมตรงช่วงหัวตานะคะ แล้วก็หลับตาอย่างนี้นิดนึงแล้วเช็คดูว่าด้านบนเนี่ย มันมีรอยกาว หรือว่าทำให้ ไอ้ไอ้เจ้าขนตาปลอมที่ติดอะค่ะ มันทำให้เส้นมันดูกระเดิดกระเดิดไปกระเดิดมาเปล่า แล้วก็ตกแต่งมันด้วยเจ้าอายไลเนอร์เนี่ยนะคะ แล้วก็พัดอีกสักครั้ง จากนั้นให้ใช้ แปรงไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ใต้คิ้ว พิมใช้ palette อันเดิมที่ใช้สีดำนะคะ ใช้สีเงินอันนี้นะคะ สีอ่อนที่สุดเคาะออกนิดนึงนะ อย่าให้มันเข้มเกินไปแล้วก็ไฮไลท์ใต้คิ้วค่ะ อันนี้ไฮไลท์แล้วเพิ่มนิดนึง สว่างวาบมาทันที อะไรประมาณนี้ จากนั้นเราก็ shading หน้าก่อนนะคะ ใช้ อันนี้ bronzer นี้นะคะ แปรงดูซะก่อนขาวไม้เพิ่งจะซักนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนที่ยังจิตใจเศร้าหมองกับเรื่องน้ำท่วมก็เลยไม่ไม่ได้ทำวิดีโอไปล้างแปรงแทนนะคะ ก็ฟาดลงไปตรงนี้นะคะ ตรงช่วงที่เราต้องการที่จะทำให้มันดูยุบดูยุบลงเล็กลงนะคะ ปิดหัวเหน่งเล็กน้อย จากนั้นนะคะ เปลี่ยนมาใช้แปรงที่ขนาดเล็กลง เพื่อที่จะ contour ตรงช่วงสันจมูกนะคะ ให้ดูมีด่างลงมาหน่อย แบบนี้ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ มันอาจจะดูอันตรงนี้เข้มตรงนั้นอ่อนไปบ้าง เดี๋ยวเราใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ยอีกที หรือถ้าใครที่ถนัดที่จะใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยก็ใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยไปได้นะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติเล็กน้อย อะไรประมาณนี้ จากนั้นนะคะสำหรับแก้มเนี่ย แก้มเขาเป็นสีกุหลาบมากเลยนะคะ ทั้งแก้มทั้งปากจะเป็นสีออกโทนกุหลาบ เพราะฉะนั้นวันนี้พิมใช้ shimmer brick แบบนี้นะคะ วนทุกสีนะคะ เข้าด้วยกันแล้วก็ ลงที่แก้มโปรดสังเกตมันสะอาด เพราะว่าทำความสะอาดมาแล้วทีเดียวนะคะ ก็คือสีที่จะลงเนี่ยลง เยอะพอสมควรนะคะ ตามแบบในลุคก็คือลงมาจนถึงข้างล่างนี้เลย แต่พิมจะไม่ลงต่ำมากนะคะ มันจะทำให้ดูแก้มห้อยมากเกินไป คือถ้าเป็นแอนเนี่ยจะ ลงให้แก้มห้อยแค่ไหนก็ยังดูสวยอยู่นะคะ แต่ถ้าหน้าพิมพ์นี่ไม่แน่ เพราะนั้นเราก็ลงให้ดูกำลังดี ประมาณนี้นะคะสำหรับ ลิปสติก วันนี้มีสีที่ใกล้เคียงมาก ปกตินี่จะต้องผสมเอานะคะ วันนี้จะเป็นสีออกแนวน้ำตาล น้ำตาลกุหลาบนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ สีอันบนอันนี้นะคะ สีเดียวได้เลยนะคะ ใช้แปรงที่มากับใน palette ลงเลย สีคล้ายมากเลยดีใจนะคะสำหรับแป้งวันนี้ปิดท้ายด้วยแป้งนะคะ เหมือนเดิมก็คือพิมพ์ใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้ใช้เป็นแป้งฝุ่น ใช้แปรงที่เป็นขนแน่นๆหัวประมาณอย่างนี้นะคะปักแป้งลงไปเลย เป็นการเซตเจ้ารองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ตอนแรกแล้วก็ยังทำให้สี shading ทั้งหลายเนี่ยมัน soft ลงด้วยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ถ้าแต่งหน้าแบบนี้เสร็จแล้วก็มีพี่เคนมาโอบรัดเลยนะคะ <laughs> ลองดูนะคะ เป็นแบบแต่งหน้าสไตล์นางเอกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับรูปแบบของแอนทองประสมนะคะ หนังที่เล่นกับพี่เคน long time ago แต่ก็ขอมาก็จัดไปนะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับลุคนี้แต่งไม่ยากเลยง่ายๆ เขียนอายแชโดว์แล้วก็จริงๆแล้วสีเขียวสีอะไรเงี้ยเปลี่ยนสีได้นะคะ อยากให้เป็นสีม่วงสีส้มสีอะไรเอาตามใจคุณเปลี่ยนได้เลยนะคะปุ๊บปุ๊บมีกี่สีสาดเลยเต็มที่ช่วงนี้อารมณ์สดใสกันให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าพอน้ำมันมาเราจะต้องหม่นหมองไปสักพักหนึ่งช่วงนี้ก็แต่งหน้าทำตัวสวย มีความสุข โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ